ตายเนาะครับแม่อืม
ค่ะ ตายตัวดำคือเป็นเชื้อราแล้วค่ะ
อืม
ความจำโทรศัพท์อาจารย์เยอะ
อืมโอเคโอเค ปัญหาแม่ก็แต่ก็บ่หลายแม่นบ่ครับแม่ถ้าเจอตัวตายก็
ก็รู้จักประมาณ
หลายค่ะ
ก็ก็มีหลายเป็นบางช่วง
หลาย
อ๋อเหรอครับ
บางครั้งบางครั้งเราเลี้ยงไว้ใหญ่นี่
ครับ
เอ่อหนึ่งติดเชื้อจากโรงงานบ่มาตั้งแต่ศูนย์บ่ก็มีสองอยู่กับเราบริหารจัดการ
ครับ
เอ่อเราบ่ถ่ายมูลแต่น้อยบัดมันมาเป็นส่งส่งผลตอนใหญ่
อา สะสมสะสม
อืม
ค่ะ มันสะสมมา
ครับ
สามไปไปเอาอ่าตัวที่เขาสารเคมีจากจากใบมัน
อืม
เออเออเขาฉีดยา
คือเขาเขาฉีด
พ่นยาอืม
แล้ว แล้วรอข้างๆ
อืม
ประมาณ
อืม
ประมาณห้าสิบถึงร้อยเมตรนี่
อืม
ก็ยังมีผลค่ะ
มันมันมัน
อืม
ถ้าสมมุติว่าเขาฉีด
ปลิวมันปลิวมาใส่เหรอแม่
ค่ะ
มันปลิวมาใส่แหละแม่น
แม่นค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาฉีดอยู่แปลงหนึ่งแม่นว่า
อืม
อืม
เขาคุมยา เขาฉีดยาแต่ว่าแปลงเราไปเอาเขาบ่ได้ฉีด
อืม อืม
มันก็เป็นคือเก่ามันปลิวมา
อืม
อืม
ประมาณ
แค่ละออง
ร้อยร้อยห้าสิบเมตรก็เป็น
แม่นแม่นแม่แค่ละอองก็เจอ
แม่นค่ะ
ป๊ะ
ยังไหมบ้านด้วยกันอาจารย์
เซนซิทิฟติครับอืม
ไหมบ้านไหมบ้านด้วยกันครับน้องอองเนาะเรียบร้อยถามอาจารย์เอาเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเขาสิ เขาสิส่วนมากตัวนี้เขาสิ อั่นอ่อนแอบ่อ่อนแอแข็งแรงอยู่แต่ว่า
อืม จ้าแม่อืม
ถ้าเจอแล้วเขาก็
ไปคือกันเนาะแม่เนาะเออไปคือกัน
ไปไปเบิดเลยค่ะ
ครับ
อั่นเคยวัยใหญ่ใหญ่วัยวัยใหญ่จั่งซี้บ่ค่ะ
อืม
เคยเจอปัญหาอ่าเอาคนมาเลี้ยง
ค่ะ
ไอ้คนเลี้ยงแต่ว่าก็ก็ลืมไป เขาสิฉีดน้ำเลยค่ะ ฉีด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 น้ำให้เปียก พอเปียกแล้วเอ่อเขาก็เอามาเกลี่ยมันมันยามคืนเราปกหนาเกินไปบัดนี้ ความเทิงความชื้นเทิงความร้อน
อืม อ่าจากมันคายจากใบมัน
มันผสมกันตายเบิดค่ะ
ครับ
เออฮ้อนสิได้บ่ได้เลย
อู้ยเนาะแม่เนาะแทบช็อกนี่แม่เนาะแทบช็อกแม่
คิดว่าสิได้บ่ได้ ค่ะสิได้สองร้อยโลบ่ได้
อืมอืมบ่ได้จักโลเลยแม่นบ่
ยิ่งหนาวยิ่งน็อกค่ะ
อืม
ยิ่งอากาศเย็นนี่น็อกเลยค่ะ
ได้ปลาคนนี้เก็บไว้ต่อไป
อืมอืมจ้ะ
อันนี้เราก็สิเอาเอาไว้แบบนี้ก็สิฉีดน้ำอันนี้บ่ทันฉีดน้ำ
อืมแม่เออเอาผ้าเออผ้านั่น จ้ะก็นั่นอยู่แม่
โอ้แสดงว่ากินน้ำ
แต่ว่าอันนี้มันมีน้ำหมอกหลายอยู่
อืมก็โอเคแม่บ่ต้องแม่บ่ต้องไปใส่น้ำ
ไม่สดนะ
ค่ะก็ว่าบ่อยากใส่หลาย
มัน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 สดอยู่แม่ มันสดอยู่ลูกหลาน
ถ้าเราใส่หลาย
อืม
นี่ก็บ่ได้
มันสิมันดีนั่นแม่มันสิส่งผลอืมโอเคโอเคแม่เฮ็ดคอกง่ายๆเนาะพวก.